สวัสดีเจ้าทุกๆคน แต่วันนี้น้ำพริกน้ำปูนะเจ้า พริกน้ำปู อันนี้เป็นไอ้น้ำพริกไอ้กับน้ำจิ้ม หัวหมูนึ่ง หัวหมูนึ่งกับหัวหมูนึ่งเจ้า อันนี้เป็นหน่อไม้ไล่ต้ม บะเขือ มีมะระขี้นก แล้วก็ถั่วฝักยาว มากิ๋นข้าวนึ่งตวยกั๋นเจ้าทุกๆคน มา มื้อกลางวันวันนี้ 10 บาทก็ปอเน่อ ไป ลุยด้วยกั๋นเลยเจ้าทุกๆคน มา สวัสดีเจ้าทุกๆคน แต่วันนี้ของมักหายไปหลายวันละ ไปหลายวัน บางอย่างหว่าเนาะ บางทีมันกับข้าวมันบ่ค่อยนั่นปานใด แบบบางทีมันก็ซ้ำๆกั๋น ก็เลยบ่ได้มาลงนะเจ้า วันนี้ก็อยากกิ๋นน้ำพริกน้ำปู มีหน่อไม้ แล้วก็มีไอ้บะเขือลวก แล้วก็มะระขี้นก ถั่วฝักยาว อันนี้เป็นไอ้หัวหมูนึ่ง หัวหมูแล้วก็หูหมู นึ่ง 10 บาทเจ้า เนี่ยคือของมัก คือเป็นคนที่มักน้ำพริก มักเป็นชีวิตจิตใจ ของชอบ น้ำพริกน้ำปูตำเองใหม่ๆเจ้า แต่บ่ใส่น้ำปูนักนะ <laughs> ใส่แบบดำๆได้ก็ได้มา เขือ หวานๆ กิ๋นแล้วก็กิ๋นยาลมให้หน่อย มันไม่อร่อย ช่วงนี้ก็หายไปหลายวัน ก็จะมา ภาระเยอะเหลือเกิน กิ๋นกับน้ำพริกน้ำปูลำนะ ช่วงนี้ลำปางยังบ่ตกแต่ฝน <coughs> ตกตั้งแต่ตะวาละ วันก่อน โอ้ คืนวันก่อนตกเยอะขนาดเลย ตกแบบว่า แบบฟ้ารั่ว ตกมาแบบกั๋วน้ำท่วม ถ้าเป๋นตี้เปิ้น อย่างในกรุงเทพฯ เปิ้นบ่มีพื้นดิน เปิ้นมีแต่ซีเมนต์นี่ ใผจะท่วมอะ แต่พอดีกรุงเทพฯ มันเป๋นพื้นดินเยอะเนาะ มันก็ซึมเข้าไปได้เร็ว ปี๋นี้อันฝนก็จะชุ่มฉ่ำเยอะเร็วเนาะ เดือนสิงหาก็น้ำท่วมไปทั่วเลย กิ๋นผักเยอะๆ น้ำพริกอันนี้นั่น น้ำจิ้มแม่ก้าเปิ้นเยียะหวานไปหน่อย ต้องลดน้ำตาลลงหน่อย แต่แม่น้ำวังปี๋นี้ น้ำยังบ่สูงจ้ะนะ ยังบ่ล้นมาเถิงถนนจ้ะ ถ้าเป๋นแต่ก่อนเมื่อหลายสิบปี๋ตี้ก่อนน่ะ พอน้ำนองมันจะขึ้นมาตรงถนน เลาะแม่น้ำอะ มันจะทำถนนเนาะ <coughs> น้ำจะขึ้นมาเต็มอะ ฝั่งปุ้นนะ <coughs> แต่ฝั่งพี้มันเป๋นหยัง ฝั่งพี้มันสูงกว่า แต่ช่วงนี้เปิ้นก็ยังปล่อยน้ำจากแม่น้ำวังออกมาอยู่ เป๋นเขื่อนกิ่วลมอะ <coughs> เพราะว่าน้ำเขื่อนมันเยอะ มะเขือหวานหวาน เหงื่อไหลแล้ว เอาพัดลมมาก็เสียงดัง ตำพริกน้ำปูใส่ปลาร้าให้หน่อยนะ ใส่เป๋นปลาร้าขวด มะระขี้หนูบุกเละๆ เอียดลำ ปากฮ้อน ก็จะหลายนาทีละ <coughs> ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นทุกๆ วัน <coughs> ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดี